ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนี่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ของพ่อแหล่นะครับพ่อแหล่นอนนา นะครับ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก
ยังเย็นอย่างนี้
ครับลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ204 856ครับส่วนเลขล่างก็ออก48เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นยังไงเนาะมีผู้โศกผู้มันมาเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนานะครับ ครับนี่ วันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 2567นะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งลูด9กับ8เน้นที่9เก่าบ่มาพี่น้องแต่ว่ามา8ครับจับคู่ก็มี8 4แต่ว่าเลขออก48พี่น้องเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ
เต็มเต็ม
ครับเอาไผโศกไผมันพอเตรียมกะดีเกมนะครับเด้อ ไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้ก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาได้ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันพุธที่ 13ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด8 กับ 1พี่น้อง8 กับ 1เน้นที่1นะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ ครับมาเบิ่งจับคู่นะครับ ครับพอแล้วมันจับคู่ให้มี หลัก8 8 2 8 4มาอีกแล้วพี่น้อง8 4 4 8มาอีกแล้ว <laughs> 8 8นะครับ ส่วนหลัก1 1 2 1 4 1 8นะครับ6ชุด6หางคือเก่านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง พอเรียนเน้นให้ที่ 14 18นะครับ เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมากับเขา ตกกลับเด้อครับเด้อ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่13มีนาคม2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ขับบนล่างวิ่งรูด8กับ1เน้นที่1นะครับ จับคู่82 84 88 12 14 18นะพี่น้อง เอาอย่าลืมนะพี่น้องเนาะพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้งวดที่ผ่านมากับเขา ตัวกลับเนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วงวดนี้เฮามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้อง เข้าตัวที่บ่เน้นฉะนั้นแล้วเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ82 84 88ครับ12นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขา ขอให้แตกปังๆเด้อ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ที่สำคัญนะครับเด้อพี่น้องพ่อแต้มขอฝากช่องไว้นำแด ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะช่องเปิดใหม่ นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลง นะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม